วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีครับได้มีการจัดโครงการพระบริบาลภิกษุไข้นะครับถวายความรู้และก็การปฐมพยาบาลกับพระสงฆ์นะครับเพื่อที่จะดูแลพระอาพาธภายในวัดเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ ที่วัดไตรธรรมารามอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีครับได้มีการจัดโครงการพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัด1วัด1รูปทั่วไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกฉลองพระชนมายุ 8 รอบโดยมีการอบรมนะครับให้กับพระสงฆ์ในวัดทั่วประเทศจำนวน 9,360 รูปพระสงฆ์ที่ผ่านการอบรมนะครับก็จะนำความรู้ด้านการเสริมสร้างสุขภาพป้องกันโรคไปดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธภายในวัดตามหลักพระธรรมวินัยนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองครับครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ครับแล้วก็เป็นพระภิกษุนะครับที่เข้าร่วมจากจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองจำนวน 120 รูปส่วนครั้งแรกนะครับได้มีการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับโดยได้มีการถวายความรู้นะครับเกี่ยวกับการประเมินภาวะสุขภาพการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับการวัดสัญญาณชีพการทำแผลการจัดยาและก็อาหารสำหรับพระภิกษุที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพครับ
โดยในวันนี้นะคะนายบันดาลสถินชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยพระธรรมวิมลโมลีเจ้าคณะภาค 16 พระครูปริยัติยาภิรมย์เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าอาวาสวัดพัฒนารามพระครูศรัทธาโสภิตนะคะรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะโดยดร.นงนภัสรุ่งเนยผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ค่ะค่าใช้จ่ายตลอดเรื่องของการอบรมนะคะรวมไปถึงอาคารสถานที่ค่ะก็ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้นะคะแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพระธรรมวิมลโมลีเจ้าคณะภาค 16 และผู้ที่มีจิตศรัทธาค่ะทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะ
เนื่องจากเป็นโครงการที่ สนับสนุนให้พระภิกษุ มีความรู้ความสามารถขั้นพื้นฐาน ในเรื่องของการบริบาล ขั้นเจ็บป่วยเป็นโครงการที่ สมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆมหาปรินายกที่จะเจริญพระชนมายุครบ8รอบ ก็เราให้ความสำคัญ ในครั้งนี้เป็นการอบรมครั้งที่2ใช้เวลา3วัน จากพระภิกษุ จังหวัดชุมพรและระนอง120รูปเป็นการฝึกทั้งภาควิชาการและภาคปฏิบัติ ในครั้งนี้หวังว่า ผลโครงการนี้ จะมีผลทำให้พระภิกษุของจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพร แล้วก็ระนอง มีความรู้ความสามารถขั้นพื้นฐาน เพื่อจะนำไปปฏิบัติและเผยแพร่ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีขอกราบขอบคุณครับ
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานี ได้จัดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทย ซึ่งมีกิจกรรมทั้งหมด 6 ฐานค่ะ เป็นกิจกรรมที่จะถวายความรู้ท่านเกี่ยวกับเรื่องของการปฐมพยาบาล การดูแลเบื้องต้น การทำแผล การฉีดยา การให้อาหารทางสายยาง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พระสงฆ์มีความรู้ในการดูแลและปฐมพยาบาลเบื้องต้น สามารถดูแลตนเองได้ ทั้งด้านป้องกันส่งเสริมสุขภาพ และสามารถดูแลพระภิกษุที่ป่วยไข้ในจังหวัดต่างๆได้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยให้พระสงฆ์มีความรู้ในการดูแลตนเอง และดูแลพระภิกษุที่ป่วยไข้ได้ค่ะ